สวัสดีครับพบกับนัก19ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้เป็นคิวของรถครอบครัวขนาดเล็กจากค่าย Honda นะฮะเป็นรถ 7 ที่นั่งที่คุ้มค่าน่าใช้จริงๆแล้ววันนี้เป็นตัวท็อปด้วยนะฮะตัว RS เลยไม่น้อยอีกแล้วนะฮะขอต้อนรับทุกท่านพบกับ 2017 Honda Mobilio Minor Change 1.5 RS ตัวท็อปใหม่ 70,000 ช่วงนี้เทรนด์สีส้มกำลังมาแรงเลยนะครับแล้ววันนี้เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งขนาดเล็กที่บอกเลยว่าคุ้มค่าน่าใช้ไปกันได้ถึง 7 คนในขณะที่ยังได้ความประหยัดแบบเครื่อง 1,500 เหมือนเดิมวันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยกับเจ้าตัวนี้เลยครับ 2017 Honda Mobilio Minor Change 1.5 RS ใหม่ 70,000 รถใหม่ป้ายแดง 763,000 บาทเป็น Minor Change แล้วด้วยโมเดลปี 2017 แท้ๆเลยจดทะเบียนก็ 2017 นะครับรถบ้านมือแรกมือเดียวอีกแล้วนะรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 70,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาฮะเดี๋ยวเจ้าของเดิมอาจจะมีเคยเก็บสีมาบ้างเป็นบางชิ้นนะครับแต่ไม่มีชนหนักแน่นอนวันนี้เพิ่งล้างเสร็จเมื่อเช้านี้เลยเดี๋ยวเรามารีวิวพร้อมกันนะครับมากระจังหน้าตรงกลางก็จะเป็นสีดำเงาปกติถ้าไม่ท็อปจะเป็นสีโครเมียมอันนี้จะให้ดำเงามาเลยนะตัดกับตัวสีส้ม ก็เท่มากนะครับดูสวยเลยกระจังหน้าโลโก้สวยมากนะครับโคมไฟหน้าเป็นโคม multi-reflector นะครับโคมไฟสวยใสปิ๊งเลยนะครับไฟตัดหมอกมีให้ในตัวนะครับไฟหน้าสองฝั่งครับสวยใสสมบูรณ์นะครับดูดีรถวิ่งกลางวันเป็นหลักนะครับมีไฟตัดหมอกให้ในตัวรุ่นนี้ความพิเศษของ RS คือจะมีสเกิร์ตให้แบบ built-in ในตัวเลยนะเชื่อมติดกับตัวกันชนมาเลยนะครับ ล้างขึ้นมาแล้วนะครับสีสันที่เห็นนี้คือเจ้าของเดิมให้มานะครับมาด้วยสีส้มร้อนแรงแบบนี้เลยนะครับผิวถือว่าค่อนข้างสวยโอเคนะอาจจะมีสะเก็ดหินบ้างนิดหน่อย แต่ดูแล้ว ดูแล้วไม่น่าเกลียดนะครับ ปล่อยผ่านตามธรรมชาติได้เลย ไม่ต้องไปยุ่งอะไรเขา เพราะว่าผิวพรรณที่เหลือเขาสวยใสมากๆนะครับ ออกแดดเงางามเปล่งปลั่งเป็นประกาย เคาะไปยังบางยังใสยังสวย กันชนก็เช่นเดียวกันนะครับ สีสันเจ้าของเดิมให้มาผมว่าสวยดูดีนะครับ ใช้ได้นะครับ ดูแล้วไม่น่าต้องทำอะไรนะครับ ตัวพลาสติกมีถลอกนิดหน่อย อันนี้ก็ปล่อยปันไปตามธรรมชาตินะครับ มีกันบ้างเล็กน้อย โดยรวมๆแล้วผมถือว่าค่อนข้างพร้อมนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งอะไรเขาแล้ว ภาพรวมแถบขวาสีทั้งแถบที่ท่านเจ้าของเดิมให้มานะครับ สวยเนียนใสตลอดทั้งแนวเลยนะครับ ดูแล้วเรียบร้อยครับ สวยใสเคาะไปยังบางใสใช้ได้นะครับ ประตูหน้าซ้ายมีสะเก็ดหินเบาๆ แต่ดูแล้วไม่น่าเกลียดไม่ต้องไปทำอะไร ปล่อยผ่านตามธรรมชาติได้เลย เพราะตอนนี้สวยเนียนแล้ว มีสเกิร์ตให้ในตัวตามแบบฉบับ RS มือจับโครเมียมมี Smart Entry ให้นะครับ เจ้าของเดิมแถมฟิล์ม แถมกันสาดมาให้เราเรียบร้อยเลย กระจกข้างนะครับ สีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวเท่ๆด้วย หลังคาไม่ได้ยุ่งอะไร ล้างน้ำเปล่าให้อย่างเดียว โดยรวมๆก็ยังใช้ได้เคาะไปยังบาง ยังใส ยังสวยนะครับ โดยรวมๆแล้วก็ถือว่าผิวพรรณเขาให้มาค่อนข้างโอเคเลยนะ ดูแล้วคันนี้น่าจะพร้อมๆ ล้อแม็กนะครับ รุ่นนี้จะเป็นดิสเบรกล้อหน้านะครับ หลังจะเป็นดรัมเบรกเนื้อแม็กครับเป็นลายเดิมโรงงาน RS ต้องลายนี้เลย มาในสไตล์หน้าเงาร่องสีเทาเข้มครับ เนื้อแม็กโดยรวมใช้ได้ มีถลอกนิดๆหน่อยๆ ไม่น่าเกลียดครับ ปล่อยผ่านตามธรรมชาติได้เลย ยางเจ้าของเดิมให้มาเป็นยางโยโกฮาม่านะครับ เบอร์โยโกฮาม่า Blue Earth GT นะครับ เบอร์อะไร 18565 R15 ปีก็ยังถือว่าค่อนข้างใหม่นะครับ ปี 2020 นะครับ ดอกสวยเลยครับดอกมาเต็มเลย ดอกคมกริบเลยนะครับ ดอกสวยดอกลึกเลยนะครับ ล้อหลังก็สวยนะครับ เนื้อแม็กใช้ได้นะฮะ ไม่มีถลอกอะไรรุนแรงดูแล้วก็พร้อมๆนะครับ อย่างโยโกฮาม่าปี 2020 นะครับ ดอกก็ถือว่าเหลือเยอะมากนะครับ ดอกสวยเลย ดอกเต็ม ดอกลึก ดอกคม ดอกนิ่ม ใช้ได้อีกสัก 2 ปีสบายๆนะฮะ อ่ะ โครงสร้างกันต่อครับพี่น้อง สะโพกหลังขวาก่อนนะ เปิดมาแล้ว เม็ดอาร์ค ลูกยางถือว่ายังเหนียวมากนะฮะ เม็ดอาร์ค สวยงาม อยู่ครบ ซอกประตูด้านในนะครับ ก็สวยเดิมใสไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนักนะครับ เสากลางขวาเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูด้านในครับน็อตเดิมไม่มีขยับ น็อตเดิมไม่มีรอยถอด สติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามไม่มีงัดแงะแกะเกาอะไร เสาขวาหน้าคนขับเม็ดอาร์คสวยงา มนะครับสวยงาม ซอกในประตูก็สวยเดิมใสไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะครับทุกอย่างเดิมๆหมดด้านหลังกันต่อฮะ ทรงแบบนี้เขาเรียกทรงกระสวยหรือ shuttle นะฮะมันจะเป็น5ประตูยาวๆมีสปอยเลอร์ให้ทรง RS อันนี้ของตามชุดแต่งของโรงงานเลยมีไฟเบรกให้ด้วยนะกระจกด้านหลังของเดิมจาก Honda พร้อมฟิล์มพร้อมไล่ฝ้า ไฟท้ายครับสวยเลยนะ ไฟท้ายขวาสวยเช่นกันนะครับโลโก้ RS สวยๆใสๆฝาท้ายดูแล้วเรียบร้อยนะครับสีสันเจ้าของเดิมให้มาโอเคเลยนะครับเซ็นเซอร์หลังมีให้ด้วยกันชนหลังก็เรียบร้อยนะครับ นะมีกาบเท่ๆแบบ RS นะสวยมากดูแล้วท่อนท้ายก็เรียบร้อยครับคันนี้ค่อนข้างพร้อมเลยล้างขึ้นมานี่พร้อมขายเลยนะครับฝาท้ายนะครับเปิดมาแล้วปั๊บไปเก็บกันก่อนนะครับด้านซ้ายแห้งสนิทนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามเม็ดอาร์คสวยงามนะครับ ฝามีรอยถอดหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนขอดูก่อนนะฮะ ฝาไม่ถอดนะครับน็อตเดิมไม่เคยถอดนะครับ นะ เม็ดอาร์คสวยงามผิวพรรณแห้งสนิทนะครับตะเข็บซ้ายขวาหน้าตาเหมือนกันฝากระโปรงน็อตไม่เคยถอดนะครับ น็อตไม่เคยถอด แต่เท่าที่ผมดูนะครับด้านท้ายถึงแม้ว่าฝาจะไม่เคยถอดแต่น่าจะเคยจิ้มมานิดหน่อยเพราะว่ามีร่องรอยการเคาะแล้วก็พ่นทำสีที่ตะเข็บด้านหลังนะครับตะเข็บด้านหลังอาจจะไม่ได้ของเดิมเท่าไหร่นะมีร่องรอยการทำสีมาแล้วนะครับแต่ได้ฝาเดิมนะครับแล้วก็ไม่เคยถอดด้วย นะก็ยืนเคาะยืนพ่นกันแบบนี้เลยนะครับรุ่นนี้จะเก็บล้อไหล่คล้ายๆรถกระบะนะฮะ มุดได้ไหมเดี๋ยวนิดนึงแล้วกันนะฮะนิดหน่อยล้อไหล่ยังอยู่ดีนะครับช่วงล่างก็ยังสวยงามไม่มีน้ำท่วมไม่มีสนิมอะไรนะครับ เจ้าของเดิมก็ใจดีแถมพรม 5D มาให้ด้วยพรมพื้นล่างก็ยังสวยนะแล้วก็ตัวข้างหลังก็จะมีช่องเก็บแม่แรงนะอุปกรณ์ต่างๆมีให้ครบครันเลยนะครับภาพรวมแถบซ้ายกันต่อนะครับแถบซ้ายสีสันเจ้าของเดิมให้มานะครับก็เรียบร้อยครับสวยเนียนใสตลอดทั้งแถบเลยนะครับ นะมีสเกิร์ตให้ในตัวขอไปก็ยังอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะครับยังบางอยู่นะครับ นะ ด้านหลังโอเคนะสีสันโอเคซ้ายมี นิดหน่อยมีรอยเบาๆแต่ดูแล้วไม่น่าเกลียดครับปล่อยผ่านตามธรรมชาติได้เลยไม่ต้องไปยุ่งอะไรกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวให้เท่ๆนะครับเจ้าของเดิมแถมฟิล์มแถมกันสาดมาให้เรียบร้อยมือจับโครเมียมนะครับ ล้อหลังซ้ายก็สวยสมบูรณ์ใช้ได้นะครับไม่มีถลอกอะไรรุนแรง ได้ยางโยโกฮาม่าปี 2020 นะฮะดอกสวยดอกเต็มดอกลึกนะ ได้อีก2ปีแน่นอนนะครับ และล้อสุดท้ายหน้าซ้ายก็ใช้ได้นะครับเรียกว่า4ล้อก็สภาพใกล้เคียงกันนะโดยรวมถือว่าสวยมีถลอกก็เพียงเล็กน้อย นะปล่อยผ่านตามธรรมชาติเลยยางปี 20 ทั้ง 4 เส้นของโยโกฮาม่าดอกสวยดอกเต็มดอกลึกนะฮะ อ่ะโครงสร้างกันต่อมา สะโพกหลังซ้ายกันก่อนนะเม็ดอาร์คสวยงา ม อยู่ครบ เสากลางซ้ายเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกประตูด้านในน็อตเดิมไม่มีขยับน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีถอดแผ่นเพจรุ่นนี้อยู่ซ้ายมักนะครับ นะสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามนะฮะ แผ่นเพลทนะครับก็เครื่องยนต์ L15Z15500289 ตัวถัง MRHDD ลงท้ายด้วย P100275 นะครับ เสาหน้าซ้ายครับเม็ดอาร์ค อยู่ครบตลอดทั้งแนวนะครับซอกในประตูสวยเดิมใสไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนักอะไร ภาษีหมด กันยานะปลายปลายกันยาไปตามนี้ก่อนนะยังเหลืออีกหลายเดือนนะฮะกระจกเดิมของ Honda พร้อมฟิล์มรอบคัน เดี๋ยวไปดูเครื่องกันไปตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ยอดนิยมจาก Honda เลยนั่นก็คือเครื่อง iVTEC 1,500 cc ครับมาพร้อมกับเกียร์ CVT รองรับได้ถึง E85 เลยนะฮะอัตราสิ้นเปลืองประมาณ15 โลลิตรนะครับก็ถือว่าประหยัดคุ้มค่าน่าใช้นะครับ พละกำลัง 117 แรงม้านะฮะเหลือๆเลยเครื่องบล็อกเดียวกับพวก City Jazz อะไรพวกนี้แหละอ่ะโครงสร้างกันต่อนะครับ ซอกในด้านขวาน็อตเดิมไม่มีขยับนะฮะตัวอักษรคมๆแก้มขวาน็อตเดิมไม่เคยถอดไม่เคยขยับนะฮะเบ้าโช้ครุ่นนี้จะเป็นสีเทาขุ่นๆมีละอองสีตัวรถแลบเข้ามาแบบนี้นะครับไม่ว่าตัวรถท่านจะสีอะไรเม็ดอาร์คสวยงามมีเบรก ABS ให้เหมือนเดิมแชสซีสวยงามผิวพรรณแห้งสนิทคันหน้ารุ่นนี้ดูง่ายนะครับจะเป็นสีเทาล้วนเลยเทาขุ่นๆน็อตเดิมทุกตัวฮะไม่มีขยับรูกลมคมกริบตรงกลางเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามชัดเจนนะน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดนะครับแก้มซ้ายก็เดิมครับน็อตไม่เคยถอดไม่เคยขยับนะซอกในน็อตเดิมทุกตัวเบ้าโช้คซ้ายขวาหน้าตาเหมือนกันเม็ดอาร์คสวยงามสีเทาขุ่นๆแบตเตอรี่ถ้าเกิน6เดือนจะเปลี่ยนลูกใหม่ให้เกินแล้วตั้งแต่ปี65นะเดี๋ยวก่อนออกรถเปลี่ยนให้นะครับ แล้วก็ฝาโปร่งน็อตไม่เคยถอดไม่เคยขยับเลย นะฮะน็อตเดิมผิวพรรณด้านใต้แห้งสนิทนะครับแล้วเป็นสีเทาขุ่นๆแบบนี้สติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะสติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นเลยกันร้อนยังสวยมากสติกเกอร์ เดิมรูกลมคมกริบแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดนะครับสวยและเดิมใสใหม่ 70,000 ไปดูภายในห้องโดยสารกันซึ่งจริงๆต้องบอกว่าสเปคเดิมจะเป็นเบาะผ้านะครับ พวกตระกูลโมบิลิโอเนี่ย ที่เห็นนี้เจ้าของเดิมเปลี่ยนมานะไม่ใช่ผมเปลี่ยนนะครับเจ้าของเดิมเปลี่ยนมาให้ขอบคุณมากเขาก็ใช้เบาะหนังเทียมสีดำได้สีแดงนะก็เข้ากับตัวรถเป็นอย่างยิ่งขอบคุณมากสมกับเป็น RS โดยรวมครับฟอกขึ้นมาแล้วสวยใสใช้ได้นะครับเรียบร้อยเลย นะครับก็ไปตามนี้เลยนะครับ แผงประตูก็สวยเดิมเพราะว่าจะเป็นพลาสติกล้วนนะครับรุ่นนี้จะใช้พลาสติกดำล้วนๆก็ดูแล้วเรียบร้อยไม่ต้องไปทำอะไรนะครับเจ้าของเดิมแถมฟิล์มมาให้ ไม่รู้ยี่ห้ออะไรแต่ยังสวยนะครับขอบคุณมาก ประตูหลังขวาครับฟิล์มยังสวยขอบคุณมากแผงประตูยังใสครับเรียบร้อยดีมีแถมพรม 5D ให้เราด้วยขอบคุณมากครับเบาะตรงกลางก็เรียบร้อยเช่นกันนะครับเขาหุ้มหนังมาให้เราเลย ขอบคุณเจ้าของท่านแรกมากหัวหมอน3ตำแหน่งนับเนื้อเบาะเรียบร้อยสวยงามนะครับแล้วก็เป็นเบาะพับ 60-40 มีแอร์เพดานให้เสร็จสรรพปรับความแรงได้เองนะครับขึ้นลงก็ตามสไตล์รถ7ที่นั่งทั่วไปนะฮะ ก็คือพับตกเด้งปีนเข้าปีนออกนะครับด้านหลังก็ดูแล้วนั่งสบายอยู่นะครับพื้นที่หย่อนแข้งหย่อนขาโอเคมีร่องวางแก้วน้ำให้เสร็จสรรพนะครับมีไฟส่องสว่าง ให้ด้วยนะ ด้านหลัง ก็จะไว้จุสัมภาระได้พอสมควรเลยนะครับเป็นรถที่ค่อนข้างอเนกประสงค์มีพื้นที่ด้านหลังให้มาค่อนข้างกว้างเลยนะทั้งซ้ายขวาหน้าหลังอะไรโอเคเนื้อเบาะโอเคหมดนะครับเขาทำหนังเทียมมาให้เราด้วยขอบคุณมากองศาการเอนก็จะประมาณนี้นะฮะ เอนได้นิดหน่อยนิดหน่อยนะครับเนื้อเบาะสวยครับเนียนกริบมีร่องวางแก้วน้ำให้ด้วยนะพับแบบนี้นะครับสำหรับแถว3พับแบบนี้แล้วก็ดึงขึ้นแบบนี้ตามสไตล์ Mobilio BRV พับคล้ายๆกันไอ้นี่ก็ไปเกี่ยวเบาะกลางไปนะครับเพราะฉะนั้นพอพับมาแล้วเก็บสัมภาระได้เยอะกว่าเดิมมากๆนะครับประตูหลังซ้ายครับสวยเนียนใสฟิล์มก็สวยไม่รู้ยี่ห้ออะไรแต่ก็สวยอะนะเบาะก็สวยนะครับ เบาะเขาหุ้มมานี่ก็ถือว่ายังสวยเลยฟอกขึ้นมาใช้ได้เลยนะครับพับตบเด้งนี่แบบนี้นะฮะปีนเข้าปีนออกง่ายๆประตูหน้าซ้ายเปิดมาแล้ว สวยทุกบานเลยนะครับฟิล์มก็สวยทุกบานนะครับเนื้อเบาะก็เรียบร้อยสวยทุกชิ้นทุกตัวเลยนะครับขอบคุณเจ้าของเดิมมากเดี๋ยวเราไปลองขับกันกุญแจเป็นแบบนี้นะฮะ Immobilizer กุญแจสำรองมีให้ครบ Push Start เช่นเดิม Start ขึ้นมาแล้วไมล์ 77,000 โลนะครับ เปิดแอร์ก่อนครับแอร์เป็นดิจิตอลปรับความแรงได้7ระดับปรับอุณหภูมิแบบดิจิตอลมีแอร์ออโต้ด้วยนะฮะ แล้วก็ปรับทิศทางก็ดิจิตอลหมดนะครับ ไล่ฝ้า หลัง ไล่ฝ้าหน้ามีไหมหน้าไม่มี มีแต่หลังนะครับมีไล่ฝ้าหลังให้นะครับโอเค อ่ะคอนโซลด้านหน้ากันก่อนนะครับคอนโซลด้านหน้าก็จะมาเป็นพลาสติกสีดำแข็งๆนะครับ โดยรวมก็สวยเนียนใช้ได้นะครับ Airbag เท่าที่เห็นคู่นะครับ Airbag คู่พร้อมกับเบรก ABS นะครับ หน้าจอเจ้าของเดิมเปลี่ยนมานะครับจากจอธรรมดาธรรมดาเขาก็เปลี่ยนเป็น Android มาให้ขอบคุณมากนะครับก็จะเล่นได้เยอะกว่าเดิมนะครับมี USB ให้นะครับ มี DVD ก็เล่นได้ SD ก็เล่นได้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็น Android ก็ต่อน่าจะต่อเน็ตต่อบลูทูธอะไรได้ตามมาตรฐานของ Android นะฮะ ก็ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวไปเล่นกันเองแล้วกันก็น่าจะไม่ยากเท่าไหร่ แล้วก็กล้องหลัง มีให้ไหม เดี๋ยวดูก่อนมีให้นะครับ มีให้เหมือนเดิมนี่นะครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับ ถัดมาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นช่องวางของแล้วก็ power outlet 12 โวลต์ตรงนี้มีให้ อันนี้เป็นสาย USB มาในชุดกับจอ Android ที่เจ้าของเดิมแถมมาให้นะครับ ตรงกลางร่องวางแก้วน้ำ2นะ หัวเกียร์คันเกียร์คล้ายๆ City คล้ายๆแจ๊สเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ วัสดุต่างๆยังสวยสมบูรณ์ดูดีนะครับ เบรกมือแบบทั่วไป ตรงกลางร่องวางแก้วน้ำอีกหนึ่ง พวงมาลัยรุ่นนี้จะมี multifunction ให้อย่างเดียวก็คือเพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลง ไม่มี Cruise Control นะครับ ปุ่มมีลอกๆนิดหน่อยนะฮะ ตามสไตล์ก็เป็นธรรมชาติปล่อยมันไป โลโก้ยังสวยดูดีนะครับ วัสดุที่เหลือโอเคนะฮะ มีถลอกนิดหน่อย แต่ดูแล้วก็ไม่น่าเกลียดอะไร นะครับ เนื้อพวงมาลัยก็ใช้ได้นะครับ ยังใช้ได้ โอเค ปรับได้กี่ทิศทางมาดูการลงขึ้นได้ขึ้นกับลงแค่นั้นนะ2ทิศทาง กระจกไฟฟ้า 4 บานนะครับ ที่คนขับได้ออโต้ 1 บาน central lock ใช้ได้กระจกข้างปรับด้วยไฟฟ้าและพับด้วยไฟฟ้ามีระบบควบคุมการทรงตัวให้ กระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยกนะครับ ไฟส่องสว่างด้านหน้ามีดวงหนึ่งตรงข้างหลังอีกหนึ่งนะ ที่บังแดดเป็นสีเทานะครับ มีกระจกอุ้ยกระจกหายไม่เป็นไรนะฮะ เดี๋ยวผมหาใส่ให้ <laughs> ไปไหนวะเนี่ย ฝั่งซ้ายเป็นไงฝั่งซ้ายโอเค ฝั่งซ้ายยังอยู่ดีนะครับ เพดานสวยนะครับ เพดานสวยเรียบร้อยใช้ได้นะครับ เนียนกริบมีแอร์เพดานให้เสร็จสับสะดวกสบายนะครับ โอเค เจ้าของเดิมทำอะไรไปบ้างมา อะไรครับเนี่ย อันนี้น่าจะถ่ายของเหลวข้างนอกนะครับ Total Energy นะครับ ครั้งต่อไป 87,000อ๋อแสดงว่าเขาเพิ่งเข้ามานี่ ใช่ไหมเพราะว่าถ้าครั้งต่อไป 87,000 แสดงว่าเขาเข้าตอน 77,000 นี่ก็เพิ่ง 77,000 กว่าโลเท่านั้นเอง แสดงว่าเขาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาแล้วนะครับ ไส้กรองเรียบร้อย ไม่เป็นไร เดี๋ยวก่อนเอารถผมเข้า Honda ให้ละกันนะครับ อันนี้เขาดูแลเอง เก๊ะซ้ายก็มีแฟ้มให้เสร็จสับอะไรฮะเนี่ย รีโมทมีให้ในตัวขอบคุณมากนะ มีสมุดเช็คระยะให้นะครับ อันนี้คู่มือ วิทยุที่เขาเปลี่ยนมานะอ้าวแฟ้มมีให้นะมา คู่มือใช้งานทั่วไปมีให้นะครับ คู่มือ หน้าจอซึ่งไม่ใช่ของมันแล้วนะ แต่เขาให้มาก็เราก็แถมไปนะฮะ สมุดเช็คระยะเป็นไง ผู้ชายขับนะฮะมือเดียว ปิดก่อนรถกรุงเทพออกรถสิงหา 2017 นะครับก็ 6 ปีโดยประมาณนะครับ มาจาก Honda สาย 4 ตัว RS Top เลยเครื่องยนต์ L15 Z1 5500289 คือตัวถัง MRHDD ลงท้ายด้วย P100275 นะครับ เช็คระยะเป็นไงก็เขาเข้า Honda ถึงประมาณ 58,000 นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็น่าจะดูแลเองข้างนอกนะครับ ก็โอเคนะไม่เป็นไรจะดูแลศูนย์หรือดูแลข้างนอกก็ขอให้ดูแลก็ถือว่าดูแลรถได้ดีนะครับ สำเนารถกันหน่อยคันนี้มีเล่มเรียบร้อยซื้อเงินสดด้วยครับผู้ชายขับปี 2017 Minor Change เลยป้ายกรุงเทพนะฮะมือแรกมือเดียวสีส้มแท้ๆเลยเลขตัวถัง MRHDD ลงท้ายด้วย P100275 เครื่องยนต์ L15 นะครับ Z15500289 เบนซิน 4 สูบ 1,500 cc 117 แรงม้าครับ เดี๋ยวไปลองขับกันไป เครื่อง 1,500 นะครับสเปคยอดนิยม นั่งได้ 7 คนคุ้มค่าน่าใช้นะครับ ก็อารมณ์การขับขี่ก็จะคล้ายๆ City คล้ายๆแจ๊สนะฮะ ต่างกันที่รูปทรงนะอัตราเร่งดีนะครับออกตัวไปก็ถือว่าไม่อืดนะครับค่อนข้างพุ่งใช้ได้ใช้ในเมืองผมว่าเหลือๆเบรกจึ๊กเลยนะครับช่วงล่างก็ยังแน่นยังนุ่มมากๆนะครับแอร์เย็นสบายห้องโดยสารกว้างนะครับเครื่องนิ่งเงียบเดินเรียบนะครับมีกล้องหลังให้ในตัวด้วยนะครับพวงมาลัยเบาครับขับง่ายขับสนุกนะครับเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยนะครับ เป็นรถสไตล์แบบพ่อบ้านแม่บ้านเอาไว้ใช้ส่วนตัวใช้ขนของ จะเอาไว้ท่องเที่ยวก็พอได้นะครับด้วยห้องโดยสารที่ดูแล้วก็ยังถือว่าค่อนข้างกว้างนะครับ วงเลี้ยวเป็นอย่างไร วงเลี้ยวแคบใช้ได้นะ แคบใช้ได้ feel การขับเหมือนแจ๊สเลย วงเลี้ยวแคบพอๆกัน นะนี่เราไม่ได้หักหมดด้วยนะครับเหลือๆเลย นะเพราะฉะนั้นเรื่องความคล่องตัวสุดยอดด้วยนะครับอัตราเร่งอะไรก็ดีนะครับเป็นเครื่อง 1,500 ที่ค่อนข้างเสถียรนะครับใช้งานง่ายทนทาน เดี๋ยวไปดูกันเลยฮะวันนี้ราคาเหลือเท่าไหร่ไป ตัวนี้ Minor Change แล้วนะครับแล้วเป็นตัวท็อปสุดเลย 1.5 RS นะฮะรถครอบครัวขนาดเล็ก 7 ที่นั่งคุ้มค่าน่าใช้และยังประหยัดน้ำมันเหมือนเดิมด้วยนะฮะกับเจ้าตัวนี้เลย 2017 Honda Mobilio Minor Change 1.5 RS ตัวท็อปใหม่ 70,000 มาด้วยค่าตัวรถใหม่ป้ายแดงนะครับ 763,000 บาทได้รถบ้านมือแรกมือเดียวรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 70,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับปกติ Walk in ราคาหน้าร้านเราขายอยู่ 479,000 บาทฮะพิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้ ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดี ราคาพิเศษลดได้เลยเหลือเพียง 459,000 บาท เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เหมือนเดิมนะ นอกจากนี้ยังมี warranty ให้เหมือนเดิมด้วย รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU และอะไหล่กว่า 179 รายการให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมง และเดี๋ยวก่อนออกรถครับ ผมจะเอารถเข้าศูนย์ Honda เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคย ได้ตัวท็อป RS นะฮะ ได้ไมล์70,000 และได้สีส้มเท่ๆแบบนี้ก็อย่าช้าครับ add ไลน์มาเลยด้านล่าง ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายเดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือ 2 ที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.